Come and fly, come and fly away with me.
ดี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมาทำการ กรอกภาษีรายได้นะผมที่ทาง Google AdSense นะผมให้ทาง YouTuber แล้ว Creator และ Partner ต่างๆที่ให้มากรอกรายละเอียดนะผมว่าการกรอกรายละเอียดการเสียภาษี หักหน้าที่จ่ายที่มีมาใหม่ที่ทุกคนต่างได้รับอีเมลเมื่อเช้านี้นะผม ว่าต้องกรอกอะไรยังไงผมเราก็เข้ามาที่ Google AdSense นะผม ตรงหน้านี้นะผมเราก็ไปคลิกตรงจัดการภาษี นี่นะผม เราก็ เพิ่มข้อมูลภาษีนะผม ตรงนี้ เราก็ล็อกอินเข้า เราก็เลือกหัวข้อบุคคลธรรมดานะ แล้วคลิกถัดไป เป็น คุณเป็นพลเมืองหรือพนักของสหรัฐอเมริกาหรือไม่เราบอกว่าไม่นะ แล้วก็ถัดไปนะผม ตรงหัวข้อนี้เราเลือกแบบฟอร์มนี้มักใช้โดยบุคคลธรรมดา ที่ไม่ได้มีสัญชาติอเมริกันผมเราก็เลือกหัวข้อนี้เลยนะผม เราก็เริ่มกรอกแบบฟอร์ม ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น นะครับ แล้วก็ทวนดูอีกทีนี้ก็จะเป็นชื่อ บัญชีประเภทใดอะไรยังไงครับเราก็เลือกเลยนะครับ จะมีกรอกอยู่ประมาณหกหัวข้อนะผมทุกคน ที่ผมได้ทำการกรอกอันนี้เราก็มาดูตรงนี้เขาเขียนว่าไม่ได้บังคับนะ ประเทศที่เป็นพลเมืองนะผมเราก็ ดู เลือกประเทศไทยนะผม ตรงนี้ผมก็ไม่ได้กรอกนะตรงนี้ผมเว้นไว้นี่ก็เว้นไว้นะผม เราก็ตรวจดู ชื่อของเรา เราคลิกถัดไปนะผม นี่ที่อยู่เราก็กรอกที่อยู่ไปเลยนะผมว่าที่อยู่ของเราอะไรนะครับ นี่เราก็กรอกที่อยู่ไปนะผม กรอกที่อยู่แล้วก็ เช็คดูนะผมผมใส่ภาษาอังกฤษไป ตรงนี้เขาเป็นภาษาไทย น่าจะได้นะ ลองดูครับผม พอที่อยู่จันทร์ส่งเป็นที่อยู่เดียวกันกับที่อยู่อาศัยถาวรนะผมก็คลิกอันนี้ ติ๊กถูกด้วยที่ผมติ๊กไป เราก็ เช็คดูรหัสไปรษณีย์ด้วยนะผมเราก็กดถัดไปนะผม ตรงสนธิสัญญาภาษีนะผม คุณอ้างสิทธิ์ในการหักภาษีณที่จ่ายในอัตราที่น้อยลงตาม สนธิสัญญาภาษีใช่หรือไม่ ตรงนี้ผมจะตอบว่าไม่นะผมว่าเห็นสมาชิก ท่านอื่นเขากรอกไปที่ว่าหักภาษีณที่จ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม เห็นอันนี้ด้านล่างคำว่าใช่นี่เห็นว่าใช้กับ แคนาดาหรืออะไรนะไม่แน่ใจ เห็นเขาเลือกอันบนกันนะผมก็เลือกอันบนมั่ง แล้วกดถัดไปเลยนะครับ รอสักครู่นะผมตอนนี้มันก็ขึ้น ตัวอย่างเอกสารระบบจะสร้างเอกสารในลักษณะนี้ โปรดตรวจสอบไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วยืนยันข้อมูลนะผมเราก็คลิกตรงสีน้ำเงินดู มันก็น่าจะไม่มีอะไรจะเป็นไฟล์แบบด้านข้างนี้นะผม เหมือนตรงที่เรากรอกชื่อที่อยู่ไปนะครับ แล้วก็ติ๊กยืนยันไหมผมฉันยืนยันว่าได้ตรวจสอบเอกสารภาษีที่ระบบสร้างขึ้นนี้ด้วยความตระหนักรู้อย่างดีที่สุด และเชื่อว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลจริงถูกต้องและครบถ้วนนะผม จากนี้เราก็กดถัดไปอีกนะครับ นี่ผมก็จะมี หนังสือรับรอง ฉันขอรับรองโดยยินดีรับโทษตามกฎหมายว่าฉันได้ตรวจสอบข้อมูลในแบบฟอร์มนี้แล้วและขอยืนยันด้วยความตระหนัก รู้และความเชื่ออย่างดีที่สุดนี่นะผม รายละเอียดและครบถ้วนสมบูรณ์ฉันขอรับรองข้อความต่อไปนี้โดยยินดีรับโทษตามกฎหมาย ฉันเป็นบุคคลที่รับ ประโยชน์หรือได้รับอนุญาตให้ลงนามแทนบุคคลที่เป็น ผู้รับประโยชน์สำหรับรายได้ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับแบบฟอร์มนี้ นี่ผมก็เป็น รายละเอียดอะไรเหมือนสัญญาต่างๆนะผมที่เราจะต้อง เซ็นชื่อกำกับนะผม นี่ ผมก็ก๊อปชื่อนี้ไป อ่า ตรงนี้คือหัวข้อ หัวข้อด้านล่างนี้ครับ ก็คุณคือบุคคลที่มีชื่อแสดงอยู่ในลายเซ็นใช่หรือไม่ นี่ผมก็จะเลือกใช่นะผมฉันคือบุคคลที่มีชื่อแสดงอยู่ในลายเซ็น และกรอกแบบฟอร์มในนามของตนเองนะผมหรือว่า เราทำให้คนในครอบครัวเป็นชื่อคนในครอบครัวแล้วก็หรืออะไรเราก็เลือกอันนี้ไม่ใช่ลงนาม ในนามของบุคคลที่มีชื่อที่แสดงอยู่ในส่วนลายเซ็น ว่าเลือกอันบนแล้วกัน อันนี้ครับผมผมก็เลือกอันบนนะครับผมในหัวข้อนี้นะ เราคลิกถัดไปนี่ ในหัวข้อที่หกนะผมหัวข้อสุดท้ายก็กิจกรรมและบริการที่ดำเนินการในสหรัฐอเมริกาและหนังสือรับรองสถานะ กิจกรรมและบริการที่ดำเนินในสหรัฐอเมริกา บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่ระบุในส่วนข้อมูลประจำตัวผู้เสียภาษี ได้ดำเนินกิจกรรมและบริการสำหรับ Google ใน สหรัฐอเมริกาหรือไม่ ตรงหัวข้อนี้ นี่นะผมในส่วนข้อหกนะผม อันนี้เราก็กดดูตรงนี้ผมเขาจะเขียนว่าบริการและกิจกรรมที่ดำเนินการในสหรัฐอเมริกาโดยผู้รับเงินที่ไม่ได้อยู่ในสหรัฐอเมริกา อาจต้องถูกหักภาษีณที่จ่ายของสหรัฐ และ Google อาจต้องหักภาษีณที่จ่ายของสหรัฐ จากเงินที่ชำระให้คุณ หากเลือกไม่แสดงว่าคุณรับรองว่า Google ไม่ได้ชำระเงิน ให้คุณหรือองค์กรของคุณ สำหรับบริการหรือกิจกรรมที่ดำเนินการในสหรัฐ หากเลือกใช่คุณอาจจะชำระ หักภาษีณที่จ่ายที่สหรัฐในอัตราที่ลดลงหรือไม่ต้องชำระเลย ในกรณีที่กรอกแบบฟอร์ม ภาษีของสหรัฐและอ้างสนธิสัญญาภาษีเงินได้ที่ถูกต้องนะผม ตรงนี้เราก็ เลือกใช่นะผมว่าเรา เราได้ได้รับเงินกับ Google มาเนาะ เนี่ยตรงเนี้ย เราเลย ได้ชำระเงินให้คุณหรือองค์กร เนี่ยผมเราก็เลือกใช่นะผม ส่วนตรงข้อสุดท้ายนี้ หนังสือรับรองการเปลี่ยนสถานะอันนี้ฉันระบุข้อมูล นี่สำหรับโปรไฟล์ชำระเงินที่มีอยู่ซึ่งเคยได้รับการชำระเงินมาก่อน นะผมฉันรับรองว่า อะไรเนี่ยโดยยินดีรับโทษตามกฎหมายนี่นะผม หนึ่งมกรา จนถึงปัจจุบันอีกทั้งยังถูกต้องเป็นความจริง นี่ผม นี่เราก็ติ๊กอย่างนี้เลยนะผมผมติ๊กอย่างนี้เลย แล้วก็กดส่งไป นี่กดส่งเสร็จก็คืออนุมัติเสร็จเรียบร้อยนะผม เราก็โดนไป หักภาษีณที่จ่ายเริ่มต้นของภาพยนตร์และทีวีลิขสิทธิ์อื่นๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม นี่ก็อนุมัติแล้วคือว่าเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วผม เราก็ตามนี้เลยครับ คือการกรอกภาษีณที่จ่ายของ Google AdSense หรือว่า YouTuber ต่างๆที่ มีข้อความขึ้นมาผมก็ลองไปกรอกกันดูนะผมตามนี้เลยครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผมจะเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ